ณ บัดนี้
ยามพ่อย่าง ห่างเย้า ทิ้งเจ้าอยู่ แสนหดหู่เป็นห่วง ดวงใจหาย เยี่ยวเต้นกิน รำกิน จนสิ้นกาย เลี้ยงลูกได้นั่นหรือ คือริเก
สัญญาการแสดงของสุดยอดลิเกไทย ยอดดวงใจของพระเอกคนรักอเนกลาภทีมงานของพระเอกซุปเปอร์สตาร์พระเอกปริญญาม้าทองคำศรรามน้ำเพชรเริ่มขึ้นแล้วครับท่านผู้ชม นางเอกดวงแก้วลูกท่าเรือสร้างสรรค์ผลงานการแสดงอีกแล้วครับท่าน เย้ ฮัชชา ศรรามน้ำเพชรแสดงแล้วจ้า เย้ ฮัชชา เฮ้ยฮัชชา แล้วจ้า
ใครมาชมตาหวาน
กองทัพขุนพลลิเกไทยทีมงานของพระเอกซุปเปอร์สตาร์พระเอกปริญญาม้าทองคำศรรามน้ำเพชรแสดงแล้วจ้า
พร้อมด้วยทีมงานพิพาทรับร้องของคุณสมานบุญจันทร์
เย้
ระบบเสียงเด็กลากแรงซาบนร่างการไฟฟ้าบ้านจำปารงเมืองจังหวัดอ่างทองร่วมทีมงาน
เฮตรามา ลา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  เฮ้ ฮัชชา
สอนรามน้ำเพชรแสดงแล้วจ้า สวยสวย คนไหนสวยจ้า สาวโอเคก็สวยว่าเนี่ยเรื่องจริงเคยเห็นเหรอครั้งแรกเลยนะ
ว้าว เฮเฮาเฮเราผลักดันช่วยกันทำกินเราศิลปินหากินบนแผ่นดินไทยลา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  ลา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  เราชาวไทยเถิดทูนไว้ศิลปินเราทำกินบนแผ่นดินก็ไม่เห็นแปลกเราทั้งนั้นเอาที่ไทยขอแรงฟังเสียงแหกปากใจไว้เป็นประจำ
จับมือเธอสัมภาษณ์ก็ไปทันกันของเราสอนรามน้ำเพชรเราจะทำโลกแรง
สุดยอด
เธอดูไว้เป็นของไทยในระบอบเราขอมอบศรัทธาถือว่าทำกิน
เฮ้เฮเราผลักดันช่วยกันทำกินเราศิลปินหากินบนแผ่นดินไทยลาลาลาไทยน้ำใจงามอย่าเหยียดหยามคิดอย่ามุ่งศิลปะศิลปินก็เป็นสิ่งสูงเลิศล้ำอย่ามุ่งรั้นที่ไทย เป็นของต่ำเรามุ่งนำสิ่งไทยไว้บนชาติประพฤติดีมีความซื่อถือความสัตย์วันพระตรัสห้ามใส่ปาณาติบาต
เราชาวพุทธเราเรียนรู้พุทธศาสตร์วอนทุกชาติเกิดแดนเพื่อแผ่นดินไทย
เฮเอาเฮเรามากันใจกันทำกินเราที่เราไม่ทำกินบนแผ่นดินไทยลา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  Hello โอเคอย่าดูลิเกเร มาไวๆ
เย้
พระเอกซุปเปอร์สาวเพศภริยาม้าทองคำศรรามน้ำเพชรแสดงแล้วจ้า
กราบขอบคุณสำหรับทางด้านเสียงปรบมือจากพี่น้อง
ขอบคุณครับ
ที่มอบให้กับศิลปินในทีมงาน